Build a Car to Kill Zombie map ที่คนดูแนะนำมา เดี๋ยววันนี้จะมาลองหน่อยว่าเป็นยังไง ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับทุกคนครั้งแรกเลย ก่อนจะเข้าไปรับชมแบบเต็มระบบเข้ามาแล้ว จะให้เราลองฝึกก่อนไหนดูซิ เราจะต้องสร้างรถเพื่อสู้กับซอมบี้หรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่า to kill น่าจะขับรถชนซอมบี้หรือเปล่า เออนี่ไงใช่แล้วทุกคนมันสามารถขับรถชนซอมบี้ได้นะครับ <laughs> อ่าถ้าเกิดเราขึ้นข้างบนเราก็จะได้ตังค์ด้วย และรถเราก็จะมีความเสียหายใช่ไหมใช่แล้วตอนนี้ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราชนแบบไม่รู้ว่าชนซอมบี้แล้วมันจะรถรถมันจะเสียหายลงหรือเปล่าอ่าใช่ครับทุกคนมันเสียทีละโอ้โหห้าแต้มเลยนะสี่ห้าแต้มเลยนะครับ ชนซอมบี้หนึ่งทีแบบความเสียหายของรถมันเหลือแบบสี่ห้าแต้มเลยนะลดลงหนึ่งครั้งอ่ะ <laughs> อ่าถ้าเกิดเราผ่านด่านได้ เราก็จะได้อะไรเอ่ย อ่าได้ตังมาแล้วก็เป็นได้กล่องนะครับ มาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เหมือนว่าเราจะได้กล่องเครื่องยนต์แล้วก็พวกล้อประมาณนี้ หาวิธีปิดเสียงเพลงก่อนละกัน อ่าโอเค ปิดเสียงเพลงละ เดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อน มาพร้อมแล้วครับทุกคน เขาจะให้เราสร้างโดยการซื้อเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนะ เรามีตังค์หนึ่งร้อยหกสิบสาม เราซื้อเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบเลยเหรอ ไวจัง โอ้โหเหลือตังค์อยู่สิบสามบาท ลบอะไรก่อน ให้ลบอะไร อ๋อ ลบเครื่องยนต์เก่าออก อ่า แล้วก็ใส่เครื่องยนต์ใหม่เข้าไป เอาแล้วเครื่องยนต์นี้ โอ้โห สี่เครื่องยนต์ แล้วนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่า อ๋อ กล่อง โอเค ลบอันนี้ออกแล้วก็ deploy เอาล่ะ มาแล้วครับ สี่เครื่องยนต์กับรถแทรกเตอร์คาโต มาลุยพี่ชาย พี่ชายพร้อมที่จะลุยมานานแล้วเหยียบสุดคันเร่งวิ่งได้ ห้าสิบห้า นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาตังค์ดีกว่า รถเราขึ้นไหวไหมอู้นี่ขนาดสี่เครื่องยนต์ขึ้นไม่ไหว อ๋อสามเครื่องยนต์แต่ว่าถังน้ำมันนะครับ อยู่ข้างบนสุดคือถังน้ำมันนั่นเอง อู้ทุกคนนี่คือแบบเหยียบสุดคันเร่งขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนแป๊บนึง ตั้งหลักแล้วก็สาม สอง หนึ่งไปครับพี่ชาย มา โอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน ไม่ไหวได้ไงวะ ไม่เป็นไร ลงข้างล่างแล้วกัน ถ้ามันไม่ไหว อู้น้ำมันเหลือครึ่งถังทุกคน ขับไปขับมาน้ำมันเหลือครึ่งถังนะครับ อู้ต้องรีบละ ไม่ไหวแล้วทุกคน น้ำมันเหลือไม่ถึงครึ่งถังละ ถ้าเราไม่เข้าเส้นชัยเราก็จะแพ้ อู้มันบอกว่าน้ำมันเหลือน้อยแล้ว อู้ผ่านไหมทุกคน ผ่านไหม เฉียดฉิว อู้หูทุกคนเอาออฟวิล น้ำมันหมดนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย รอบแรกก็น้ำมันหมด มาได้เวลาสร้างรถแล้ว อ๋อ เรา เรา เราลงจากรถด้วย เดี๋ยวขอดูฝั่งเพื่อนๆหน่อยสิเขาสร้างยังไง เขาน่าจะมีตังค์เยอะครับ เขาแบบใส่ปืนได้ด้วย แต่เราใส่ปืนไม่ได้ไงทุกคน เราสามารถย้ายอะไรออกได้ไหม อ่า คือเราไม่มีอะไรแล้วอ่ะตอนนี้อ่ะ นี่กล่องข้างล่าง อ๋อ แต่ว่ากล่องนี่มันคือ infinity นะครับทุกคน กล่องอ่ะ infinity เลย เดี๋ยวลบ ลบกล่องออกก่อนแล้วก็ อ่า ไม่ใช่ อันนี้ล่ะ ย้ายได้ปะ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นรถไถแล้วกัน มันย้ายไม่ได้หรอกทุกคน เราไม่มีกล่องกล่องฟ้ามันย้ายยังไงเอ่ย ย้ายไม่ได้หรอ อยากแบบใส่เป็นเหมือนเหมือนของเพื่อนอะ <laughs> มันย้ายไม่ได้หรอ ทำไมเอ่ย select object C คืออะไรอ่ะ วัตถุที่เลือกไม่พร้อมใช้งาน มันไม่ได้อ่ะทุกคน ต้องทำยังไงเอ่ย เราสามารถลากได้ไหม ไม่ได้เลยงง งั้นเราก็ใส่กล่อง <laughs> ใส่กล่องด้านหน้าแล้วกัน เป็นกันชนนะครับ นี่กันชนหน้ามาแล้วเป็นรถไถทุกคน รถเกรดเดอร์เลยครับ ทุกคนเห็นรถเกรดเดอร์ปะ แล้วเราย้ายล้อหน้าได้ไหม ลองลองลองก่อนแป๊บนึงนะ ลองย้ายล้อหน้าก่อน มันย้ายล้อหน้าไม่ได้หรอ มันเพิ่มได้อย่างเดียวแต่ว่ามันย้ายไม่ได้ ถ้าเกิดเราซื้อของ มีอะไรให้ซื้อเอ่ย เราเราจะซื้อล้อตรงไหนอะอะไรนี่ไง เราจะซื้ออะไรได้ยังไงเอ่ย อ๋อ นี่ไงอะไรทุกคนราคาหนึ่งร้อยบล็อกนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยเหมือนกัน เมื่อกี้เราไม่มีสักล้อเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวทำเป็นรถเกรดเดอร์แล้วกันนะครับทุกคน รถรถไถรถไถ ผมจะทำรถไถไปสู้นะครับ นี่ไง รถไถ <laughs> มีผ่านด้านหน้าแล้วทุกคน เดี๋ยวจะลบตรงนี้ออก โอเค เดี๋ยวผมจะทำรถไถไปสู้นะ รอบนี้ เอ่อ แล้วก็เป็นกล่อง ไม่ใช่ไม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 ่ทำการเคลียร์บล็อกอะไรทั้งนั้น แล้วก็ใส่เป็นอะไรดี ใส่เป็นด้านหลังทุกคน โอเค แล้วผมก็จะทำหลังคาขึ้นมา นี่รถไถครับทุกคน รถเกรดเดอร์นี่ครับ รถเกรดเดอร์ ก็จะเหมือน เหมือนจะทำมั่วแล้วตอนนี้ โอเค แล้วก็ทำบล็อกมาอย่างเงี้ยทำเป็นหลังคา ทุกคน ทำเป็นหลังคา นี่ไง หลังคารถไถเรา ใส่เพื่ออะไรวะทุกคน มันจะกินน้ำมันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใส่ใส่ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะกินน้ำมันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ <laughs> สรุปใส่แล้วกินน้ำมันเยอะกว่าเดิม นี่ไงทุกคนรถไถ <laughs> ผมสร้างรถไถ เพื่อสู้กับซอมบี้นี่ครับ เอาล่ะ เสร็จแล้วครับทุกคนรถไถ ออกจากหมด โอเค แล้วเราจะทำการขับยังไงเอ่ย ขึ้นนั่ง เอาทุกคนขับยังไงเอ่ย วิธีขับยังไงอ่ะ เอาขับไม่เป็นนี่ครับ ทำยังไงเอ่ย นั่งลงตรงนี้ก็นั่งแล้วไง กด F กด E กดอะไร อ๋อ ปรับใช้ โลกคุณหนักเกินไป อัปเกรด อ๋อ เขาบอกว่าหนักเกิน เดี๋ยวเอาหลังคาออก <laughs> เหลือจะเชื่อทุกคนเขาบอกว่ารถเราหนักเกินไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่แค่ด้านหน้าแล้วกันนะครับโอเคใส่ประมาณนี้ โอ้รถรถรถยังหนักอยู่ โอเคเขาบอกไม่ได้นะครับรถรถหนักเกินไป อ่าประมาณนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอใส่แค่ ไถหน้าก็ไม่ได้เหรออันนี้ได้ปะ ไม่ได้นะครับทุกคนยังหนักอยู่ น่าจะใส่ได้แค่สองกล่องหรือเปล่าเท่าที่ ความเป็นไปได้ อ่าใส่ได้สามกล่องนะครับเรามีแบบใบเรามีแบบใบพัดด้านหน้าแล้วไม่ใช่ดิ ที่แบบขับรถด้านหน้าแล้วโอ้โหทุกคนมันหนักหน้าว่ะมันหนักด้านหน้าแล้วมันแบบขับไม่ไปอ่ะ วิ่งได้แค่เก้าเองครับไม่ไหวทุกคน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวงั้นอย่างนั้นเอาออกทุกอย่างเลยแล้วกันไปแบบล้นๆเลยแล้วกันมาทุกคนนี่แหละไปแบบล้นๆเลยนะครับซิ่งแน่นอนมาซิ่งละรอบนี้ซิ่งของแท้แน่นอน เดี๋ยวต้องรีบชนซอมบี้เพื่อที่เอาตังค์ แล้วก็ขี่ขึ้นตรงนี้ให้ทัน โอเครอบนี้ได้ตังค์ละโอ้ทีละสามสิบเลยนะมาทีละสามสิบบาท แล้วถ้าเกิดชนซอมบี้ล่ะ หมับ <laughs> หมับเรียบร้อยเพื่อนขอทางหน่อยได้ไหมครับเพื่อนเลิฟ ผ่านแล้วผ่านหรือยัง เอาตรงอ๋อต้องเลี้ยวซ้ายด้วยเหรอ โอ้นึกว่าผ่านแล้วไอ้บ้าเอ้ยเสียน้ำมันฟรีได้ดิทุกคน เสียน้ำมันฟรีนะครับอย่างนี้ ล่อไอเราแบบขับอ้อมตั้งหลายรอบแล้วถ้าเกิดชนซอมบี้ตัวนี้ล่ะได้กี่บาทได้สองบาท <laughs> น้ำมันหมด ได้เงินรอบนี้มาแค่เจ็ดบาททำไมมันน้อยจังวะคนดู แล้วเราจะชนะสักทีไหมนี่ได้เงินทีละแปดบาทเก้าบาทจะบ้าตาย <laughs> มันมีแบบกิจกรรมอะไรให้เราทำไหมให้เราแบบได้ตังค์เยอะกว่านี้ไหมทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับมันมีแบบวิธีทำให้เราแบบได้ตังค์เยอะกว่านี้ไหม เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อถังน้ำมันแล้วแหละจะได้ไปไกลๆรู้สึกว่าขับขึ้นด้านบนนะครับเก็บตังค์น่าจะได้ไวกว่า ชนซอมบี้มันได้แค่ตัวละหนึ่งบาทอะแต่ด้านบนเราได้แบบทีละสามสิบบาทนะ อันนี้คือเร็วมาก นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเร็วเดี๋ยวขับไปดูก่อนว่าด้านหน้ามีตังค์หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดด้านหน้าไม่มีเราก็ขับขับเอาตรงนี้ทีละเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทแป๊บเดียวคนดูได้ตังค์เป็นพันนะ วิธีหาตังค์แบบรวดเร็ว วิธีหาตังค์แบบง่ายๆ เดี๋ยวขับไปดูก่อนว่าด้านหน้ามันมีแบบ ตังค์ให้เอาหรือเปล่า เอ้ยมาดิพี่ชายเอ้ยน้ำมันหมด ไม่ทันด้านหน้านะครับทุกคนน้ำมันหมดก่อน รู้สึกว่าได้น้อยน้อยแต่ละรอบ น้อยจัดเลย ขอช็อปอะไรร้านค้าดิอะไรอ่าเหมือนว่าเราจะซื้ออะไรเพิ่มได้แล้วถังน้ำมันร้อยห้าสิบนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะข้ามเลเวลทำยังไงเอ่ย ข้ามเลเวลโอ้เสียโลแน่นอน อ่าทำยังไงถึงจะ level up เอ่ย ตอนนี้เราเราอยู่เลเวลที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ เครื่องยนต์ยังไม่ต้องเอาทุกคนตามที่ผมทำเลย วิธีปั๊มตัง <laughs> ง่ายๆขับแค่สามสิบแล้วก็กลับบ้านขับแค่สามสิบแล้วก็กลับบ้านนะครับเอาเก้าสิบตรงนี้ก็กลับบ้าน ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมีรถคันใหม่ นี่แล้วก็กลับบ้าน แค่นั้นแล้วก็เริ่มใหม่ นี่ไงทุกคนเราได้ตังค์ไว้แน่นอนแบบนี้เรายังไม่ต้องเสียตังค์อัพอะไร แล้วแต่ว่าเลเวลเราจะอัพตอนไหนวะ เลเวลเราจะอัพตอนไหนวะทุกคน นี่เป็นไง วิธีทำให้ตังค์เยอะขึ้นนี่ครับ อะไรแต่ว่าอยากรู้ว่าเลเวลเราจะอัพได้ยังไงเอ่ยทุกคนจุดตรวจสองจุดตรวจสี่อ๋อเราต้องไปไกลๆเพื่อที่จะให้ level up ใช่ไหมเดี๋ยวลองซื้อถังน้ำมันก่อนละกัน ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบโอเคซื้อถังน้ำมันเพิ่มแล้ว ไหนเอ่ยถังน้ำมัน ถังน้ำมันเราอยู่ไหนอ่ะอ่านี่ไง มาแล้ว ไหนลองดูซิว่าไปไกลๆเลเวลมันจะผ่านหรือเปล่า ไปเลยตอนนี้มีถังน้ำมันสองถังครับน่าจะไปได้ไกลอยู่โอ้โหตอนนี้รถรถเกือบยกล้อหน้าละ รถเกือบยกล้อหน้าแล้วครับตอนนี้ ล้อหน้าจะยกละ ได้มาแล้วเก้าสิบเดี๋ยวเราจะไปแบบไม่สนซอมบี้เลยรอบนี้ ลองไปดูว่าไกลๆเลเวลมันจะอัพหรือเปล่า ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยพี่ชัมบี้ขอทางหน่อยพี่จาย ขอทางหน่อยครับ <laughs> ขอทางหน่อยครับ เออ ขอทางหน่อยครับมาเหลือครึ่งทางละ เหลือครึ่งทางละ โอ้ยขอทางหน่อยครับโอ้ยซอมบี้โอ้โหรถยนต์ถูกทำลาย รถยนต์ถูกทำลาย อะไรวะยังไม่อัพเลเวลเลยรถพังละ ทุกคนเลเวลยังไม่อัพเลยรถพังแล้วอ่ะมันต้องมีเกราะป้องกันน่ะรถเราอ่ะ โอ้แต่ละบล็อกโอ้โหคลิกอันไหนเสียโลอันนั้นเหลือจะเชื่อโอ้โหใครขับรถถังอะไรวะนี่ รถถังใครอ่ะ เฮ้ยรถถังใครวะทุกคน โอ้โหรถถังใครวะ โอ้โหดูรถเพื่อนแบบโคตรโหดเดี๋ยวลองอีกรอบนี้ทุกคนมันจะเป็นยังไง ไป โอ้โหด้านหน้าดูเพื่อนใส่รถถังอะเต็มระบบ <laughs> รถเพื่อนแบบเต็มระบบจัดเลย อ๋อ damage รถเรานี่ไงเราชนเยอะเกินหรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวจะลองเลี่ยงซอมบี้ก่อนละกันทุกคนเลี่ยงที่จะไม่ชนซอมบี้ เพื่อให้รถเราแบบไปไกลๆขึ้นอยากรู้ว่าเลเวลมันจะปลดรถได้ยังไงไอ้ปลดล็อกได้ยังไง ทุกคนครับถ้าเกิดใครรู้ว่าเลเวลปลดล็อกยังไงคอมเมนต์บอกได้นะครับทำยังไงให้แบบเลเวลปลดล็อกไวๆแต่ว่าเอ้ยแต่ว่าวิธีแบบ เอ่อเอาตังแรกนั่นแหละง่ายๆครับทุกคน ง่ายสุดแล้วเอาตังแรกอะ เอาตังเก้าสิบบาทแรกสิเออใช่ตอนแรกที่เอาตังเก้าสิบบาทอะอันนั้นดีสุดละ แบบเริ่มใหม่เรื่อยๆเอาน้ำมันจะหมดว่ะทุกคนโอ้โหอ๋อเสียงปืนยิง แล้วยังไงเลเวลเราถึงจะผ่านทุกคนเลเวลสองอะ น้ำมันจะหมดเหรอทุกคน โอ้โหแล้วเพื่อนแบบยิงเอายิงเอาเลยอะรถถังอะ แล้วเพื่อนใส่ล้ออะไรอะไรมาเยอะแยะขนาดนั้นมันอะ <laughs> เฮ้ยเลเวลผ่านหรือเปล่าไหนดูเซ เลเวล ยังไม่ผ่านเหรอทุกคนทำยังไงถึงจะผ่านเลเวลต่อไป อะไรมีแต่เสียโลไม่เข้าใจเลยทุกคนทำยังไงเราถึงจะปลดล็อกปืนครับร้านค้าด่านตรวจสามร้านค้าด่านตรวจสองไม่แน่ใจเลยทุกคนครับถ้าเกิดใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเราจะทำร้านค้าสองร้านค้าสามยังไงให้มันปลดล็อกนะครับ คลิปนี้ก็คงจากลาไปที่รถเก่าๆนี่แหละครับทุกคน วิธีเอาตังค์ง่ายๆนั่นก็คงที่จะเป็น ปั๊มตังตรงนี้แหละครับเริ่มต้นนะ ง่ายสุดละทุกคน นี่แค่ขี่มาตรงนี้ ขี่มาตรงนี้ นี่แล้วก็กลับบ้าน อันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ <laughs> เอาล่ะครับทุกคนสำหรับเกมรถ vs ซอมบี้ตอนที่หนึ่งใครที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่ตอนที่สองอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์เป็นเพื่อนดูด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย